โลสวัสดีครับกับชาวไมครับทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องเลือกของอัตโนมัตินะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย อุ้ยกดผิดว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตัดคลิปก่อนครับ ผมไปกดเอาชีวิตรอดครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนครับ โอเคครับ ผมก็ได้กดเข้ามาครับ นี่ครับ แต่จะไม่ใช่แบบนี้ครับ อันนี้ผมสร้างเพื่อจะมาสอนทุกคนครับ แต่ที่ผมสร้างไว้ครับ ก็คือตรงนี้ครับ พอดีผมก็เพิ่งลงคลิปวันแรกของผมนะครับ พอดีเสียงผมไม่ดีครับ ผมเป็นคนที่พูดไม่ชัดครับ โอเคครับ ผมจะสาธิตให้ดูครับว่าของเฮ้ย ผมจะสาธิตให้ดูว่ามันใช้งานยังไงครับ นี่ครับ ให้คุณอะหมุนลูกศรลูกหัวธนูครับไปที่ไหนก็ได้ครับ อย่างเช่นผมจะเลือกแอปเปิลทองแบบ enchant ครับ คุณก็กดปุ่มปุ๊บแล้วก็จะได้แอปเปิลทองอ่ะเอ้ยแอปเปิลทองแบบ enchant มานั่นเองครับ ไปโมแล้ว โอเค เฮ้ยมันอยู่ของชิ้นไหนวะ ของที่ 6โอเคครับ สิ่งของที่ต้องเตรียมนั้นมีอะไรบ้างครับ นี่ครับ มี redstone ถังน้ำ redstone torch แผ่นเหยียบ chest ไฟครับ ก็ with sensor hopper redstone dispenser redstone comparator แล้วก็ปุ่มนะครับ โอเคครับ โอเค เอ้ย ผมลืมครับ ผมลืมบอกให้ทุกท่านทุกคนลืมบล็อกอะไรก็ได้ครับ ผมจะเอาบล็อกเก็บครับ เพราะบล็อกเก็บมันสวยกว่าครับ โอเคครับ ของออกมาได้เลยครับ น้ำเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับ ของที่ต้องการครับมันก็ง่ายครับ ผมจะบอกว่าอธิบายช้าๆเลยครับ เพราะครับ ถ้าเกิดไปเร็วครับ ท่านผู้ชมจะอาจจะดูไม่ทันครับ โอเคครับ วางบล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ให้วาง redstone comparator วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็กดครับ พอกดเสร็จแล้วครับก็ให้คุณอ่ะวางบล็อกไปยาว8บล็อกครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ในเมื่อคุณวางบล็อกยาว8บล็อกครับ ให้วาง redstone dispenser ครับ ให้ถึงบล็อกที่8ครับ พอวางเสร็จแล้วครับ ให้วาง redstone ครับ พอวาง redstone เสร็จแล้วครับ ก็เอาบล็อกนี้ครับ กด shift ครับ แล้วก็กดครับ แล้วคุณก็ต่อยาวครับ เอา ให้คุณเอา redstone วางไว้บนนี้ครับ พอวางเสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาบล็อกครับ วางด้านล่างครับ วางเสร็จแล้วครับ ก็เอา redstone dispenser ครับ วางเสร็จแล้วก็กด shift เหมือนเดิมครับ แล้วก็วางต่อครับ อุ้ย พอดีเครื่องผมก็แหลกอยู่นิดนึง เพราะไม่รู้สาเหตุอะไรครับ monster แถวนี้ก็ไม่ได้เยอะด้วยครับ โอเค พอคุณวางอย่างนี้เสร็จแล้ว คุณก็วางตรงนี้ครับ วางตรงนี้ครับ วางเสร็จนี้ให้คุณวางตรงนี้ไปด้วยครับ พอวางตรงนี้ครับ คุณกด ให้คุณวางบล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็วาง redstone ครับ พอวาง redstone เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อุ้ย พอวาง redstone เสร็จแล้วครับ ก็เอา torch redstone เอา torch redstone มาวางตรงนี้ครับ เพื่อให้ด้านบนมันไฟมันติดครับ พอเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวครับ ผมขอทำคลิปตรงนี้ครับ ให้ดูสวยงามครับ แล้วก็บล็อกตรงนี้วางไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอา torch redstone มาปักตรงนี้ครับ ปักยาวครับ ปักเสร็จแล้วครับก็ อะไรเนี่ย วางเสร็จแล้วครับ ให้คุณวางบล็อกยาวมาถึงตรงนี้ครับ ตรงสุดของ redstone นะครับ บอกว่าให้มันเท่าๆกันครับ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้ปิดเอาไว้ครับ ทุบสองอันนี้ออกก่อนครับ โอเคครับ พอวางตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ให้คุณใส่ปุ่มครับ ใส่ปุ่มเสร็จก็ ใส่ไอ้นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมไม่รู้ครับ ผมวางไปเลยครับ พอวางเสร็จแล้วครับ ก็วางบล็อกปิดไว้เลยครับ ไอ้วิธีอย่างนี้ครับผมไปเอาของต้นคลิปฉบับของเขามาครับ เขาชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ วางบล็อกรอบไอ้ตัวนี้ครับ เพื่อปิดครับ เครื่องไปไม่ทันเลย โอเคครับ ให้คุณเนาะ แล้วให้คุณเอาน้ำ กดดิ ให้คุณเอาน้ำมาวางไว้ตรงนี้ครับ ตรงใกล้ๆ โอเคครับ ให้คุณเอาบล็อกตรงนี้ โอเคครับ ผมสร้างผิดหรือผมสร้างผิด วัดผมสร้างผิด ต้องขออภัยด้วยครับ ผมสร้างผิดครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนครับ ตอนที่ผมแก้ไขนี่เสร็จครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนที่ผมวางบล็อกตรงนี้แค่สูง3บล็อกครับ ต้องให้คุณวางบล็อกนี้อีกบล็อกหนึ่งครับ เนี่ยครับจะสูงประมาณนี้ครับ แล้วให้คุณ เอา ไอ้ไฟเนี่ยครับ กับแผ่นเหยียบผมเตรียมมายังครับดูกล่องนะครับ ผมดูกล่องอ้าวผมแปลว่าผมลืมเอามาครับ ทุบบล็อกตรงนี้ออกก็ใส่ครับ ทุบตรงหญ้านี้ออกก็ใส่ครับแล้วก็เอาแผ่นเหยียบมาใส่ครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดคุณใส่ของครับคุณต้องเรียงหมายเลข1ไปถึง8ครับอย่างเช่น บล็อกเหล็กหมายเลข1บล็อกทองหมายเลข2บล็อก emerald หมายเลข3บล็อก lapis หมายเลข4บล็อกถ่านหมายเลข5นี่6 7บล็อกเพชรหมาย8เนี่ยครับ แล้วให้คุณเรียงเอาของเนี่ยทั้งหมดครับไปใส่อีกอย่างนึงครับ ผมมือครับ กดชิปแล้วก็ใส่ กดชิปก็ ใส่ครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วมาให้คุณอ่ะใส่เชสครับ แต่ห้ามใส่แบบนี้นะครับ เพราะกล่องครับพอใส่ไปแล้วครับ มันจะซับซ้อนกันนะครับ ให้คุณใส่แบบนี้ครับ พอใส่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วให้คุณครับ เอาของนี้ทั้งหมดครับ ไปใส่ในกล่องครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปก่อนครับ หลังจากที่ใส่ของครับ หลังจากที่เราใส่กล่องเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็ทดลองครับมันใช้ ว่ามันใช้ได้เปล่าครับ อย่างเช่นผมจะเอาบล็อกเพชรก็กด เราก็จะได้บล็อกเพชรมาครับนั่นไงครับลอยมาครับเนี่ยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> อ้ออย่างหนึ่งไอ้ส่วนเนี้ยถ้าเกิดมันโดนครับมันเตือนใจให้เราครับว่าของมันจะไหลมาแล้วครับ แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ กับเครื่องเลือกของอัตโนมัตินะครับ อย่าลืม อ๋อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ เพราะผมจะทำช้าอยู่หน่อยครับ เพราะผมบอกต้องไปเรียนนะครับเนี่ยโอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรครับ สวัสดีครับ